รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะ เมืองไทยเมืองเกษตรวันนี้นะคะนำคุณผู้ชมมาที่แปลงเกษตรผสมผสานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตะโกล่าง ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ แปลงเกษตรผสมผสานแห่งนี้นะคะ มีการพัฒนาต่อยอด ปัจจุบันเป็นศูนย์เรียนรู้ทางเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ มีการถ่ายทอดเรื่องขององค์ความรู้ทางด้านการเกษตร รวมถึงการแปรรูปผลผลิตในพื้นที่การเกษตรนะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะ เราไปติดตามกันค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะเราอยู่ภายในแปลงเกษตรผสมผสานนะคะ อยู่กับเจ้าของสวนค่ะ คุณสิริรัตน์แต่แดงเพชรนะคะ ท่านเป็นเจ้าของสวนเกษตรแปลงนี้ แล้วก็ยังเป็นประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตะโกล่างด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีโอกาสลงพื้นที่มาที่แปลงเกษตรผสมผสานแห่งนี้เลย อยากทราบว่าก่อนหน้านี้ก็ทำเรื่องของเกษตรผสมผสานมาแต่เดิมเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อ ก่อนหน้านี้ครอบครัวพี่เป็นเกษตรเชิงเดี่ยวค่ะ ไม่ได้ทำผสมผสาน แต่ว่าประสบปัญหาเรื่องขาดทุนแล้วก็เป็นหนี้สินเยอะอะค่ะ
อืม
จากการที่พี่ไปศึกษาดูงานแล้วไปเรียนรู้ดูที่ต่างๆมา พี่ก็เลยเอามาปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองค่ะ
อืม
ก็เลยกลายมาเป็นแปลงเกษตรผสมผสาน
เราเรียนรู้จากไหนคะในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรผสมผสาน
เรียนรู้จากโครงการฟาร์มตัวอย่างจากปราชญ์เกษตรที่เขาทำสำเร็จที่หน่วยงานพาเราไปศึกษาดูงาน
อืม
ของพัฒนาชุมชนบ้างเกษตรบ้างที่พาเราไปอะค่ะ
อืม
แล้วเราก็เลย ชอบอะค่ะเราก็เลยเอากลับมาแปรรูปเอากลับมาปรับเปลี่ยนกับพื้นที่ของเรา
ค่ะ
ได้บ้างเสียบ้าง
แสดงว่าที่บริเวณนี้เมื่อก่อนเป็นพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยวทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะเป็นพื้นที่ที่เป็นเกษตรเชิงเดี่ยวคือพ่อเนี่ยมาอยู่ที่นี่เพื่อ ทำไร่แล้วก็เผาถ่าน แล้วก็ทำไร่ก็จะเป็นปลูกข้าวโพด ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกหัวไชเท้า ซึ่งแบบทำครั้งหนึ่งก็หลายๆร้อยไร่ ลงทุนสูงจนทำให้เกิดเป็นหนี้สินคือผลผลิตมันได้ไม่ตรงตามที่เราต้องการ
ค่ะพอมาถึงรุ่นพี่ก็เริ่มคิดแล้วว่ามันไม่ใช่
ค่ะ เพราะว่าจากการที่ประสบปัญหาเรื่องหนี้สินมากมายหลายล้านสมัยเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วอะค่ะซึ่งยอดสูงมาก พี่ก็คือเป็นคนชอบไปเรียนรู้ ทำตั้งกลุ่มกัน แล้วก็ ไปศึกษาดูงานไปเรียนรู้กลับมาเห็นเขาทำอะไรเราก็เอาทดลองทำได้บ้างเสียบ้าง แต่ว่าด้วยเราชอบอะค่ะ ก็เลยทำได้มาถึงทุกวันนี้ ปรับใช้เอาตรงที่เราทำได้
ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ ปีพ.ศ.อะไรคะ
พ.ศ. 2543 เริ่มดูงานและเริ่มเอามาทำ
43
เลี้ยงกบบ้างเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่แล้วแต่ปลูกต้นไม้
20 กว่าปี
20 กว่าปีค่ะ
เริ่ม แรกเลยในการปรับพื้นที่เริ่มจากอะไรตอนนั้น
เริ่มจากการปลูกไผ่ ที่เห็นตรงนี้ค่ะ ปลูกไผ่ก่อน ซึ่ง ตอนนั้นพ่อแม่ก็ไม่เห็นด้วย เพราะเขาเหมือนกับว่ามันไม่ได้ผลแล้วมันจะไปบังร่มเงา
ค่ะ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนจากวิธีการปลูกมันสำปะหลัง จากที่เราเคยไปดูที่ชัยภูมิตอนช่วงนั้นบูมมากเรื่องมัน 30 ตัน ก็เลยขอพื้นที่พ่อตรงเนี้ยประมาณ 1 งานได้ ก็ขอปลูกแบบที่เราไปดูงานเลยก็คือ
ค่ะ
กว้าง 1 เมตร ตัดต้นพัน50 เซนแล้วก็ไม่ไถ ใช้จอบขุดปลูก ใช้ปุ๋ยทำปุ๋ยหมักเอง แล้วก็เอาไปใส่ ปรากฏว่าได้ 4 ตันกับ 72 กิโล ตอนนั้นพ่อเขาก็เลยเอ้ย มันได้นี่หว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยพี่ก็เลยได้ปรับขยายพื้นที่ไปจากหนึ่งงานที่ได้ทำกลายเป็น 3 ไร่ แล้วก็ได้ผลผลิตได้เต็มที่ หลังจากนั้นก็คือพ่อก็เอ๊ะ เอาปุ๋ยหมักที่เราใช้ เอาน้ำหมักที่เราใช้ เอาไปทำในพื้นที่
อืม
ที่พ่อเขาปลูก100 กว่าไร่
ค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาเรื่อยๆ ค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยเหมือนหลักการเศรษฐกิจพอเพียงอะค่อยๆทำปรับสิ่งที่เรามีอยู่ ไม่ได้ทำทิ้งเยอะเพราะว่าหนึ่งกำลังเราไม่ไหว
อืม
ถ้าเราทำเยอะเนี่ย กำลังไม่ไหวแล้วเราจะต้องไปจ้างแรงงานแต่ว่าหลักของเราคือเราไม่มีทุนด้วย
อืม
แล้วเรามีติดลบก็คือเรามีหนี้สิน
อืม
คือเราต้องทำด้วยตัวเองก่อน
ค่ะใช้เวลากี่ปีคะที่เราถือว่ามีรายได้ที่จะพอเลี้ยงครอบครัวของเราแล้วอะ
ก็10 กว่าปีเหมือนกันนะคะ
อืมจาก
นานอยู่ค่ะ แต่ว่าค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆกว่าจะอยู่ตัวค่ะ
เริ่ม อืมค่อยๆปรับ ค่ะปัจจุบันพืชหลักที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเป็นอะไรคะ
จะเป็นขมิ้น
อืม
ซึ่งเป็นคือเราปลูกในล้อยางปลูกในตะกร้า แต่ว่าเราเน้นเรื่องการแปรรูป คือเรามีพื้นที่แล้วเราปลูกแล้วเราเอามาแปรรูปซะส่วนใหญ่อย่างเช่นหน่อไม้อะค่ะ เราก็ไม่ได้ขายหน่อไม้สด แต่เราเอามาหนึ่งเราเอามาทำประกอบอาหาร ประกอบเลี้ยงช่วงประชุมบ้างคนมาศึกษาดูงานบ้าง
อืม อืม
ค่ะแล้วก็ส่วนที่2ก็คือเอามาดองแบบเปลี่ยนน้ำใช้ภูมิปัญญาแบบโบราณที่เขาใช้วิธีการเปลี่ยนน้ำอะค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมาทำหน่อไม้ซิ่งซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องหน่อไม้ดองที่เกิดสารปนเปื้อนแต่ของเราเนี่ยทำระบบหน่อไม้ซิ่งก็คือแค่ใส่ถุงพลาสติกแล้วผูกยางแล้วก็มัด
อืม อืม
ค่ะแล้วก็จำหน่าย
แล้วขมิ้นนี่แปรรูป
ขมิ้นเนี่ยเราเอามาทำเครื่องสำอางค่ะ เราขายพันธุ์เป็นขมิ้นเราเลือกปลูกขมิ้นที่เป็นพันธุ์แดงสยามซึ่ง จากการวิจัยที่เราศึกษาดูจากการวิจัยมีงานทดลองและรางวัลการประกวดอะค่ะ
อืม
ของดร.ณัฐพลคือตอนนั้นเราชอบศึกษา คือไปดูงานอะคนดูงานก็ต้องแบบศึกษาแบบเจาะลึกแล้วก็หาข้อต่างจากที่เราดูงานมาแล้วก็เอามาแปรรูป
ค่ะ ค่ะ
ขายพันธุ์แปรรูป เอามาทำเป็นสบู่ทำเครื่องสำอางก็จะเพิ่มมูลค่าคือทำไม่ต้องเยอะอย่างเนี้ยค่ะปลูกในล้อยาง
อืม อืม นอกจากนี้เรายังเห็นพืชผสมผสานมีมะพร้าวมีกล้วย
มีมะพร้าวมีกล้วย มีอะไรอ่ะเป็นไม้ยืนต้นไม้ผลไม้ป่าค่ะ
ค่ะ
มีปาล์มน้ำมันมียางพาราเยอะแยะ
นี่เราแปรรูปเองหมดเลย
ส่วนใหญ่แปรรูปเองหมดค่ะ
ไม่ได้ขายเป็นผลผ่านพ่อค้าคนกลางเลยอืม
มีบ้างค่ะมะพร้าวก็จะขาย กับ ร้านขนมครกบ้างแต่ก่อนนี้ก็จะมีรถมาซื้อแต่ว่าเขาให้ราคาถูก
อืม อืม ค่ะ
นะคะ
พื้นที่ตอนนี้กี่ไร่คะ
62 ไร่ค่ะ
ค่ะ แรงงานเราในครอบครัวพอ
แรงงานในครอบครัวแล้วก็จะมีจ้างแรงงานในพื้นที่อยู่1 ครอบครัวค่ะก็เหมือนเป็นการกระจายรายได้แล้วก็กิจกรรมกลุ่มของเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมาชิกที่อยู่ในพื้นที่
อืม อืมค่ะ ค่ะอย่างที่
ทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วก็เขาก็สามารถเอากลับไปทำที่บ้านด้วยไม่ได้ทำที่นี่ที่เดียวอะค่ะ
อืม ค่ะซึ่งที่นี่ได้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงด้าน ถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนด้วยทำไมถึงเกิดเป็นศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาคะ
ใช่ค่ะ พอเราทำอะค่ะเราศึกษาเรียนรู้แล้วก็มาทำเป็นพอเราตั้งกลุ่มแล้วเหมือนว่าพอเราประสบความสำเร็จกันเราก็อยากถ่ายทอดให้คนอื่นเขาได้ทำคือเหมือนทำเพราะว่ามีความสุขเราก็อยากถ่ายทอดความสุขให้คนอื่น <laughs> นะคะแล้วก็
อืม อืม อืมค่ะ
ที่นี่ก็จะไป ลองทดลองทำดูอันไหนมีปัญหาเขาก็จะกลับมาหาเราที่นี่มาปรึกษาแล้วก็มาช่วยกันทำที่นี่ก็จะมีเพื่อนมาช่วยปลูกไผ่ปลูกต้นไม้ทำสมุนไพรทำความสะอาดก็ตามที่ว่าง
ค่ะ ค่ะ อืม
พืชผลออกมาเช่นหน่อไม้ออกนะคะเขาก็เก็บสามารถเก็บไปได้ไม่จำหน่าย
ค่ะ
ค่ะ
ต้องอยากรู้แล้วนะคะว่าฐานเรียนรู้ที่นี่มีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะมีวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นวิทยากรประจำฐานของเราเวลาคณะมาศึกษาดูงานก็จะมีวิทยากรเดินอธิบายตามฐานแล้วก็ตอบข้อซักถาม
ค่ะ
เขาจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติจริงและก็สามารถเล่าประสบการณ์ได้เป็นข้าราชการอดีตข้าราชการนะคะเคยเป็นทหารชื่อจ่าสิบเอกภานุพงษ์แก้วชูกุลค่ะแล้วก็ชื่อเล่นชื่อเป็กค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะเป็นผู้ที่นำพาชมฐานเรียนรู้ของเราค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมจ่าสิบเอกภานุพงษ์แก้วชูกูลครับก็เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตะโกล่างที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านนะครับเดินดูในเรื่องของการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับอย่างที่ได้นำเรียนขั้นต้นนะครับอย่างพื้นที่ของผมตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ประมาณ8ไร่กว่าๆนะครับตรงนี้ก็จะใช้เป็นการบริหารจัดการพื้นที่โดยพื้นที่สูงสุดนะครับของผมก็จะเป็นการเลี้ยงสัตว์นะครับหลังจากนั้นก็ไล่เรียงต่ำลงมานะครับต่ำสุดก็จะเป็นการพื้นที่การเลี้ยงปลาหรือแล้วก็ใช้พื้นที่ประโยชน์จากการเลี้ยงปลาจากความชุ่มชื้นบริเวณนี้ครับปลูกผักกูดต่างๆปลูกใบเตยต่างๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเดินดูด้านบนเลยครับ ก็ในระหว่างเดินไปนะครับสวนไผ่ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นไผ่ ลวกปลาจีนนะครับประโยชน์ของมันก็คือการปลูกและใช้หน่อนำไม้มาทำสิ่งปลูกสร้างหรือทำไม้ค้ำยันต่างๆครับอันนี้ก็ได้ประโยชน์จากไผ่ได้ประโยชน์จากความร่มเย็นนะครับก็พื้นที่นะครับอย่างที่ผมบอกนะตอนนี้กำลังเดินขึ้นเรื่อยๆพื้นที่ลาดเอียงประมาณ30 องศานะเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกนะครับพื้นที่ตรงนี้นะจะไม่มีความชื้นอยู่เพราะว่าพื้นที่ลาดเอียงน้ำก็จะไหลผ่านหน้าดินไปหมดนะครับก็จะเป็นการขุดนะครับขุดคลองอย่างที่ท่านเห็นนะครับก็ขุดคลองดักน้ำนะครับให้น้ำเนี่ยไหลไปตามทางที่กำหนดนะครับและผลสุดท้ายเนี่ยไปจะไหลไปรวมกันสู่จุดต่ำสุดบริเวณด้านล่างนะครับทฤษฎีนี้นะเป็นทฤษฎีคลองไส้ไก่นะครับของในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่ได้ ทำให้หลายๆพื้นที่นะครับได้ดูนะครับตรงนี้ผมก็นำมาใช้พื้นที่นี้ก็เกิดประโยชน์นะครับเกิดประโยชน์ทำให้พื้นที่เนี่ยมีความชุ่มชื้นเกิดความร่มเย็นนะครับเดี๋ยวถัดต่อไปอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับบนพื้นที่สูงนะครับก็จุดแรกก็เป็นเรื่องของการเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่อันนี้ก็จะเป็นไก่ไข่ที่เรียกโดยทั่วไปเขาเรียกว่าไก่อารมณ์ดีนะครับไก่อารมณ์ดีการเลี้ยงของผมนะครับผมจะตัดต้นทุนในเรื่องของอาหารออกไปให้หมดนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นว่าการเลี้ยงไก่ทั่วไปเนี่ยก็จะซื้ออาหารให้กินนะครับพอไก่กินอาหารหมดไป1กระสอบได้ไข่มาก็ขายไข่ก็ไม่คุ้มกับค่าอาหารนะแต่ลองปรับเปลี่ยนมาเลี้ยงแบบที่ผมเลี้ยงนะครับไก่ทั้งหมดผมเนี่ย50ตัวนะครับผมเลี้ยงโดยให้การให้กินเศษอาหารที่เหลือจากครัวเรือนจากการมีผู้มาดูงานต่างๆกินมะละกอกินกล้วยสุกกินอาหารที่ผมมีอยู่ในพื้นที่50ตัวนี้มันไม่ได้ไข่ทุกตัวมันไข่แค่วันหนึ่งประมาณ 10-15 ฟองแต่ 10-15 ฟองเนี่ยมันคือกำไรทั้งหมดอันนี้นะครับก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับในสวนไผ่แห่งนี้ก็จะเดี๋ยวจะพาไปดูในเรื่องของการปลูกพืชสมุนไพรนะครับพืชสมุนไพรก็จำเป็นเลยนะครับจะต้องสร้างพื้นที่ป่าสร้างความร่มเย็นก่อนนะเพราะว่า ชื่อสมุนไพรเนี่ยบอกชัดเจนนะครับตามพจนานุกรมนะครับสมุนไพรก็คือลูกน้องของป่า เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องสร้างป่าก่อนที่จะได้พืชสมุนไพรที่แท้จริงนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพืชสมุนไพรวงขิงนะครับเป็นขมิ้นเป็นอะไรต่างๆในการมาปลูกในล้อยางปลูกในกระถางปลูกใต้ร่มไม้นะครับพวกนี้ก็เดี๋ยวจะให้ท่านดูนะครับเรื่องของการปลูกพืชสมุนไพรนะครับยกตัวอย่างตรงจุดนี้นะครับถ้าเกิดว่านำพืชสมุนไพรเนี่ยลงไปปลูกโดยตรงเลยบริเวณด้านล่างเนี่ยกับพื้นดินเลยเนี่ยจะเสี่ยงต่อการกลายพันธุ์นะครับหรือรากพืชที่อยู่บริเวณใกล้ๆเนี่ยมาแย่งชิงสารอาหารไปหมดผมก็เลยจำเป็นต้องกำจัดพื้นที่ให้เขาอยู่นะครับโดยการนำล้อยางนำเศษวัสดุเหลือใช้ต่างๆเนี่ยมาล้อมนะผสมดินมาใส่แล้วก็ทำการปลูกนะครับอันนี้ก็จะเป็นขมิ้นพันธุ์แดงสยามก็ตัวสมุนไพรพวกนี้ในระหว่างเขากำลังเติบโตอยู่เนี่ยใบต่างๆก็สามารถนำมาเป็นอาหารเลี้ยงให้กับชุดคณะที่มาดูงานตัวนี้ก็สร้างให้เกิดรายได้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดเรื่องของการผลิตปุ๋ยนะครับไว้ใช้ในพื้นที่ 8 ไร่ทั้งหมดพื้นที่ 8 ไร่ทั้งหมดของผมเนี่ยจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับแล้วก็มีใบรับรองเรียบร้อยนะครับเรื่องของการปลอดสารเคมีต่างๆนะเพราะว่าการทำเกษตรแบบผสมผสานก็จะเรื่องของการทำปุ๋ยไว้ใช้เอง 2 จุดนะครับจุดแรกจะเรื่องของหมูหลุมนะครับและจุดที่ 2 มาดูเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนนะครับหมูหลุมด้านบนในเรื่องของหมูหลุมนะครับก็จะเลือกเป็นหมูเป็นสายพันธุ์หมูป่านะครับเลือกสายพันธุ์ที่เขาอยู่ง่ายกินง่ายนะครับเพราะอย่างผมเรียนขั้นต้นนะครับผมไม่ซื้ออาหารให้เขากินนะครับผมก็ให้กินกล้วยกินมะละกอกินต้นกล้วยนะครับกินสิ่งที่ผมมีอยู่นะครับและประโยชน์ของการเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยได้อะไรบ้างเดี๋ยวลองไปชมกันนะครับหมู2ตัวนะครับที่เลี้ยงไว้ตอนนี้อายุประมาณ3ปีนะครับชุดแรกเนี่ยผมเลี้ยงไป10 ปีนะครับตัวนั้นกว่าจะตายจากกันไปผมไม่ได้เลี้ยงเพื่อขายเนื้อนะครับประโยชน์ของเขาก็คือเลี้ยงเพื่อการจัดเก็บปุ๋ยนะครับขุด ดินนะครับลึกลงไปนะครับสักประมาณ4ก้อนอิฐหรือประมาณ1.50 เมตรนะครับหลังจากนั้นก็เทพื้นนะครับเทพื้นด้านล่างด้วยคอนกรีตนะครับกันรากไม้ที่มาชอนชัยกินปุ๋ยของเรานะครับหลังจากนั้นก่ออิฐขึ้นมาปล่อยหมูไว้ด้านในนะครับเศษวัสดุในพื้นที่ถ้าผมปลูกไผ่เวลาผมกวาดใบไผ่กวาดใบไม้เนี่ยผมก็จะมาโยนลงสู่บ่อแห่งนี้นะครับบ่อแห่งนี้หมู2ตัวเนี่ยก็จะทำหน้าที่เหยียบย่ำนะครับหมูป่าลักษณะก็จะคอยพลิกดินนะครับกับกองปุ๋ยให้ตลอดเวลานะครับแล้วพอเวลาเขาถ่ายเนี่ยมูลต่างๆเนี่ยก็ผสมไปด้วยนะครับจุดนี้ขึ้นอยู่กับความขยันนะครับของเจ้าของหรือคนเลี้ยงด้วยนะว่าแต่ละปีเนี่ยได้ปุ๋ยเยอะมากแค่ไหนนะอย่างผมเลี้ยงเนี่ยตอนนี้ผมได้ปุ๋ยปีหนึ่งประมาณ2 ตันครึ่งนะพื้นที่8ไร่ผมมีปุ๋ยใช้สบายๆนะไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อปุ๋ยข้างนอก แถมต้นทุนต่างๆในการทำการเกษตรเนี่ยก็ลดลงนะครับถ้าเกิดไม่ต้องซื้อปุ๋ยไม่ต้องซื้อยาฆ่าแมลงพวกนี้ก็จะลดลงและสิ่งที่ได้เนี่ยส่วนมากแล้วมันก็จะเป็นกำไรนะครับที่สูงขึ้นเพราะว่าต้นทุนที่ลงทุนไปเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับนำจากสิ่งที่เรามีอยู่ใกล้ตัวนะครับนำมาสร้างมูลค่าขึ้นมาเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งก็เป็นเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนนะครับเลี้ยงไส้เดือนที่นี่ก็จะเลี้ยงไส้เดือนพันธุ์ AF ครับหรือว่า African Dry Crawler นะครับประโยชน์ของการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเยอะมากเลยนะครับนอกจากการขายปุ๋ยแล้วเนี่ยยังได้ระบบนิเวศนะครับที่กลับมาเนี่ยอย่างสมบูรณ์นะครับยกตัวอย่างเช่นการนำ มูลไส้เดือนเนี่ยไปใส่ต้นไม้แต่ละครั้งเนี่ยมันก็ย่อมที่จะติดไข่ไส้เดือนไปด้วยนะครับเหมือนเป็นการไปปล่อยตัวไส้เดือนบริเวณโคนต้นไม้นะครับทำให้ชอนชัยบริเวณพื้นดินเนี่ยทำให้มีอากาศเนี่ยเข้าไปหมุนเปลี่ยนได้เวลาฝนตกต่างๆเนี่ยน้ำก็สามารถซึมลงสู่ใต้ดินเนี่ยได้ดีนะครับเรื่องของไส้เดือนนะครับลองไปดูไส้เดือนนะครับหน้าตารูปร่างเป็นยังไงนะครับ ไส้เดือนนะครับไส้เดือนพันธุ์ AF นะครับที่ผมเลี้ยงอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเริ่มเลี้ยงตั้งแต่ตอนแรกเริ่มเลี้ยงตั้งแต่กะละมังนะครับใส่กะละมังหลังจากนั้นขยายมาเรื่อยๆนะครับใส่รองใส่อะไรทุกวันนี้นะปุ๋ยไส้เดือนที่ผมทำอยู่เนี่ยผมแทบจะไม่ได้ใช้นะเพราะว่าทุกบ่อเนี่ยจะมีการจองเกิดขึ้นนะครับยังไม่ทันได้เลี้ยงเลยนะทุกวันนี้นะครับยังมียอดจองที่ยังค้างส่งอยู่ประมาณอีก 300-400 กิโลนะครับเรื่องของมูลไส้เดือนเนี่ยทำให้มีรายได้ในส่วนต่างๆเนี่ยขึ้นมาแต่ละจุดที่ผมพาท่านดูเนี่ยจุดละเล็กจุดละน้อยนะครับอย่างนู่นนิดอย่างนี้หน่อยนะครับก็พอได้อยู่ได้นะครับสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้แล้วก็ เรื่องของอาหารไม่ต้องพูดถึงนะครับอย่างที่เดินมาผ่านต้นไผ่ผ่านหน่อไม้ผ่านมีเล้าไก่ทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นสิ่งที่ใช้ดำเนินชีวิตของผมอยู่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับได้ว่าสิ่งที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยมันค้ำกันไปหมดเลยนะมันค้ำกันไปหมด จากตรงนี้จะเอาตรงนี้ไปใช้ประโยชน์จากนี้ตรงนี้ไปเพิ่มมูลค่าตรงนู้นหมุนเปลี่ยนวนเวียนมันค้ำกันไปหมดทำให้ต้นทุนในการผลิตเนี่ยน้อยนะครับและสิ่งที่ได้เนี่ยคือกำไรเยอะนะครับและผมเน้นในเรื่องของการทำการเกษตรนะครับเน้นทำแค่พอไหวนะครับทำอย่างละเล็กอย่างละน้อยทำแค่พอขายหมดนะครับเทคนิคง่ายๆการทำให้ขายหมดก็คือทำอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะครับเมื่อขายหมดมันก็มีกำลังใจนะครับแต่ถ้าเกิดทำไปแล้วมันเหลือไม่รู้จะขายที่ไหนนะครับไม่มีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวทำให้การครั้งนั้นก็ไม่ไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นทำไปอย่างละเล็กอย่างละน้อยเริ่มจากสิ่งน้อยๆนะครับเริ่มเติบโตไปเรื่อยๆนะครับทำให้วันนี้นะครับผมได้จัดตั้งขึ้นนะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตะโกล่างและก็ได้นำความองค์ความรู้ที่ผมได้ศึกษามาทั้งหมดเนี่ยร่วมประมาณ10 ปีนะครับได้เผยแพร่ไปยัง ทุกๆจังหวัดนะครับทุกๆเครือข่ายที่ได้เข้ามาศึกษาดูงานที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะไปเดินดูตรงจุดก่อนที่จะเข้ามาในไร่นะครับได้รับฟังนั่งฟังคำบรรยายถึงสิ่งที่ต่างๆที่เกิดขึ้นในศูนย์ครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเดินไปลงไปดูด้านล่างตรงศูนย์ได้เลยครับ
ค่ะเราไปเยี่ยมชมกิจกรรมฐานการเรียนรู้ 12 ฐานมาแล้ว และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือ
กิจกรรมการ แปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มจากกิจกรรมที่อยู่ในฐาน
อืม
ผลิตผลที่ได้ก็จะมาเป็นสินค้าแปรรูปตรงนี้ก็จะมาเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องสำอางนะคะแล้วก็เป็นแชมพูสบู่แล้วก็ส่วนหนึ่งจะมีสมุนไพรแปรรูปบ้างนะคะ
อืม
ก็ไฮไลท์ของเราหลักๆก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากพืชสมุนไพรที่เป็นวงขิงอย่างเช่นตัวขมิ้นว่านนางคำตัวนี้ค่ะเป็นสบู่นะคะก็จะเอามาแปรรูปแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ไปเห็นไปดูเมื่อกี้ตัวน้ำส้มควันไม้ตรงนั้นนะคะก็จะเอา
อืม อืม อืม
มาฉีดทำเป็นผลิตภัณฑ์มาทำแพ็กเกจสวยๆเพิ่มมูลค่าแทนที่เราจะขายเยอะๆเป็นลิตรอะไรเงี้ยซึ่งราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะแต่ถ้าเราเอามาเพิ่มมูลค่าทำให้มันเล็กลงนะคะทำให้มันรูปลักษณ์ดูน่าใช้แล้วก็สะดวกต่อการใช้งาน
อืม ค่ะ
มันก็จะเพิ่มมูลค่าได้
แล้วที่เห็นนี่ก็คือ
ตัวนี้จะเป็นครีมอาบน้ำตัวขมิ้นกาแฟขมิ้นเราปลูกที่นี่กาแฟเราปลูกที่เครือข่ายบ้านเพื่อนเรานะคะเป็นก็จะเป็นการเหมือนกับเอาสินค้าเพื่อนมาแปรรูปสร้างมูลค่าแล้วก็เอามาผสมผสานกันสร้างเครือข่ายกัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยาสระผมที่เราเห็น
แชมพูตัวนี้จะเป็น สูตรใบหมี่มะกรูดอันนี้จะเป็นแชมพูนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นแชมพูตัวนี้จะเป็นครีมนวดเราขายคู่กัน
แล้วถ้าคนที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ที่ศูนย์แห่งนี้นี่สามารถติดต่อได้ยังไงบ้างคะ
ติดต่อได้เลยติดต่อผ่านเพจหรือติดต่อผ่านเบอร์มือถือติดต่อผ่าน Facebook ได้เลยค่ะ
อืมค่ะแล้วนี่ก็คือความสำเร็จของศูนย์
ใช่แล้วเราก็จะมีเครือข่ายพี่น้องเราที่ทำกิจกรรมทำผลิตภัณฑ์ก็จะมาจำหน่าย
ค่ะ อืม
ในช่วงที่คณะศูนย์เรามีคณะมาศึกษาเรียนรู้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกระจายรายได้สู่ชุมชนแล้วก็สู่คนในพื้นที่ด้วย
ค่ะเพราะว่านอกจากจะเห็นเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วยังมีเครื่องจักสานที่เป็นไม้ไผ่
ค่ะ ใช่เครื่องจักสานใช่ไม้ไผ่
ที่มีใน ท้องถิ่นไทยอืมค่ะอยาก
ในพื้นที่เลยใช่ค่ะ แล้วก็เป็นกาแฟที่ปลูกในพื้นที่สวนผึ้งเลย
ถ้าคุณผู้ชมนะคะมาเยี่ยมชมศูนย์ก็จะสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ได้ถึง
ได้ค่ะ
พื้นที่เลย
แล้วก็ถ้าเรามาศึกษาดูงานก็จะได้ชมฐานเรียนรู้แล้วก็จะมีการสาธิตเรื่องการทำสบู่สมุนไพร
ค่ะ
ค่ะหรือว่า คณะสามารถเลือกได้ว่าเป็นน้ำยาอเนกประสงค์แชมพูหรือว่าจะเป็นการตัดล้อยางที่ปลูกขมิ้นที่เราเดินไปเห็นอยู่ด้านบนด้วย
อืมค่ะ
ก็จะมีหลากหลายอาชีพที่ให้เลือกได้จำเพาะเจาะจงไปค่ะ
อืมค่ะอยากจะให้บอกกับเกษตรกรทางบ้านนิดอะไรเป็นส่วนที่ผลักดันให้เราประสบความสำเร็จ ถือว่าอืม
ใจล้วนๆแล้วก็ต้องรักต้องชอบค่ะแล้ว เราต้องพึ่งตัวเองถ้าเรารอให้คนอื่นมาช่วยถ้าเขาไม่มาช่วยเรา
อืม
ก็ตายพอดี
อืม
แต่ถ้าเราช่วยตัวเอง ไม่ว่าหน่วยงานหรือว่าใครก็แล้วแต่ก็อยากจะช่วย เขาก็อยากจะช่วยไม่ใช่ว่าต้องให้ไปทั้งร้อยแต่เราอ่ะต้องทำซะส่วนหนึ่งคือพึ่งตัวเองไว้ส่วนหนึ่งถ้า มีคนมาช่วยมีหน่วยงานมาช่วยก็ถือว่าเสริมกำลังให้เราโตเร็วขึ้น
อืม ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของพื้นที่เกษตรผสมผสานแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดกลายเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตะโกล่างค่ะในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะวันนี้นะคะขอบคุณคุณหนูนะคะสิริรัตน์แต่แดงเพชรนะคะประธานเครือข่ายศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตะโกล่างค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะนำรายการจากลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ